สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำน้องๆเด็กจบใหม่นะครับ ว่าจะต้องวางแผนทางด้านการอย่างไร เพื่อให้ตอนอายุ 30 หรือ 30 ต้นๆเนี่ยมีเงินเก็บประมาณ 5-10 ล้านหรือมากกว่านะครับ โอเค ไม่ว่าจะจบอะไรมานะครับ การวางแผนทางด้านการเงินเนี่ยทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์เงินเดือน นักธุรกิจหรือว่าสายทำคอนเทนต์เนี่ยทำได้หมดทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบริหารจัดการ กระแสเงินสดนะครับ อันนี้ผมขอจะแบ่ง เป็น2ฝ่ายนะครับ จะแบ่งเป็นฝ่ายที่ต้องทำกับไม่ทำนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นนะครับหนี้ก็จะมีหลายแบบครับอย่างเช่นหนี้บ้านหนี้รถยนต์หนี้บัตรเครดิตนะครับ หนี้บัตรเครดิตเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรใช้นะครับ แล้วก็ สาเหตุเนี่ยที่ไม่ควรใช้เพราะว่า ดอกเบี้ยบัตรเครดิตแต่ละใบเนี่ยมันเยอะมากครับ 20-30% คิดทบต้นไปเรื่อยๆครับมันจะไม่มี วันทำให้เราสามารถรวยได้มันจะเป็นอะไรที่ถ่วงเราไว้ตลอด อย่างที่2นะครับก็คือหนี้รถยนต์นะครับคือรถยนต์เนี่ยเข้าใจว่าถ้าไม่มีลำบากแต่ว่ารถยนต์เวลาซื้อเนี่ยก็ควรจะซื้อรถยนต์ที่เรา ผ่อนจ่ายได้หรือว่าถ้าเป็นไปได้ซื้อสดซื้อมือสองไปเลยนะครับ หนี้บ้านนี่ก็ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับว่า ใครสามารถผ่อนจ่ายได้เนี่ยก็ผ่อนไปเลย ครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้น แล้วมันก็ เราก็สามารถอยู่อย่างสบายใจได้นะครับอันนี้ในเชิงที่ว่าคนยังไม่มีบ้านอยู่นะครับ โอเคนี่ อย่างที่2นะครับสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือการ มี unhealthy routine นะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ asset ที่สำคัญที่สุดเสียแล้วเสียเลยนะครับมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อกลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลอย่างดีครับมันเป็นเครื่องจักรที่ จะนำพาเราไปถึง จุดมุ่งหมาย อันนี้เราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับทุกอย่างที่เราทำเพื่อตัวเราเอง ร่างกายเราไม่ดีคนรอบข้างก็ต้องมาดูแลเราร่างกายเราไม่ดีเราก็เป็นคน suffer อันนี้เราต้องดูแลให้ดีนะครับเป็น priority หลักๆเลย และอย่างที่3ก็คือ toxic mindset นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวกับประสบการณ์คนรอบข้างนะครับว่าเด็กจบใหม่เนี่ย มันสำคัญมากช่วงต้นๆว่าเราจะต้องเข้าไปอยู่ใน environment เนี่ยที่มันมีทำให้เรามี mindset ที่ดี การเริ่มต้น career ของเราหรือว่าเริ่มต้นทำงานแรกๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ mindset ครับ mindset เนี่ยมันทำให้เราทำได้หรือทำไม่ได้ทุกอย่างเลยครับเพราะว่า mindset เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนกลับไปกลับมายากมากแต่ว่าถ้าเราไป มีจุดตั้งต้นที่ดีตั้งแต่เริ่มนะครับเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ เราก็ต้องระวังดีๆนะครับว่าเวลาเข้าไปทำงานที่ไหนแล้วมันมีความ toxic อยู่เนี่ยอันนี้ต้องรีบเอาตัวเองออกมาเพราะว่ามันจะมีผลเสียระยะยาวเลยครับมันเหมือนการหมักเชื้อโรคเลยแหละครับ โอเคนั่นคือสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วต่อไปก็คือ แล้วเราจะต้องทำอะไร อย่างแรกเลยก็คือต้องเก็บเงินนะครับแนะนำเก็บเงินให้ได้มากกว่า 50% นะครับ 50% ของรายได้สมมุติถ้ามีรายได้จบใหม่ประมาณ 20,000 ก็ให้เก็บได้ประมาณ 10,000 นะครับเพราะว่ามีเงินเก็บเนี่ยเราเอาไปทำได้หลายอย่าง หลักๆคือเราเก็บเพื่อเอาไปทำอย่างอื่นนะครับคือเงินสดเนี่ยมันเป็นเงินเขาเรียกว่า fiat currency มันมีคนปริ้น เพิ่มกระแสเงินสดมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันเงินสดเราก็เสียมูลค่านะครับก็คือเราต้องเก็บเงินเพื่อนำไปทำอะไรอย่างเพื่อให้เงินทำงานให้เรานะครับ การที่จะทำให้เงินทำงานให้เราเนี่ยเราต้องฝึกการลงทุนฝึกยังไงก็ต้องเริ่มจากการอ่านเลยครับว่าเงินเนี่ยมันมาจากไหนใครเป็นคนควบคุมแล้วเงินแต่ละปีเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง วันนี้กับข้าวราคาเท่านี้ปีหน้าทำไมกับข้าวราคาขึ้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ในการลงทุนหรือว่าการเอาเงินไปต่อยอดทำอย่างอื่น และการที่จะทำอย่างนั้นได้เราก็ต้องเรียนรู้ครับว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างอันนี้ step แรกเรายังไม่ต้องเจาะไปเลยก็ได้ว่าเราต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราต้องรู้ก่อนแล้วว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้าง ก็ทางเลือก ก็จะมีการลงทุนในตลาดการเงินลงทุนในอสังหาอย่างเงี้ยครับ หรือว่าการลงทุนในธุรกิจอันนี้เราก็ต้อง ฝึกไปนะครับมันเป็น skill ที่สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกับการเรียนรู้ทุกอย่างเลยครับโอเคเดี๋ยวคลิปยาวจะเอาไว้ทำแบบละเอียดอีกรอบนะครับอันนี้เอาเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะครับ